เรื่องเล่า รถเข็นปิดตี5บนถนนสายกลางคืนที่ไม่เคยหลับไหล เต็มไปด้วยเสียงดนตรีจากสถานบันเทิง เสียงคนเมาเฮฮา เสียงรถวิ่งยามดึก แต่ตรงมุมมืดๆใต้เสาไฟที่กระพริบ จะมีรถเข็นส้มตำเก่าๆ จอดอยู่เป็นประจำ มีสตรีวัยกลางคน ผิวคล้ำ รอยย่นบนหน้าชัดเจน แกชื่อว่า ป้านิด ใครผ่านเส้นนี้บ่อย จะจำภาพนั้นได้ดี แกจะตำส้มตำเบาๆ เงียบๆ ไม่พูดมาก ไม่หัวเราะ ไม่มีการตะโกนเรียกลูกค้า แต่ก็มีลูกค้าประจำเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กสถานบันเทิง พนักงานส่งของ หรือแม้กระทั่งเอ็มหนุ่มส่งเบียร์ที่ชอบนั่งกินดึกๆก่อนกลับบ้าน เอ็มรู้สึกว่าร้านป้านิดให้ความสงบ แกไม่ชวนคุย ไม่ขัดอารมณ์ บางครั้งเอ็มก็จะเห็นคนอื่นมากินด้วย เช่น ลุงแท็กซี่ประจำซอย หรือนักเที่ยวเมากับที่เดินเซมาซื้อของ ทุกอย่างดูปกติ จนวันหนึ่ง ร้านปิดไปเฉยๆ หายไปเกือบ2 อาทิตย์ เหมือนหายตัวไป ไม่มีใครพูดถึง เอ็มยังสงสัย จนกระทั่งคืนหนึ่ง รถเข็นของป้านิดก็กลับมา กลับมาตั้งตรงมุมเดิม ใต้เสาไฟที่ยังกระพริบ เหมือนไม่เคยหายไป เอ็มเดินเข้าไปหาป้านิดยังคงตำของเหมือนเดิม แต่ที่ต่างออกไป คือแกเงียบกว่าเดิม ไม่ยิ้ม ไม่ตอบคำ มือแกมีบาดแผลที่เหมือนยังไม่หายดี นิ้วมือบางนิ้ว มีรอยซีดๆ เหมือนโดนน้ำแช่นาน แล้วที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ เวลาป้านิดเดินลากรถ ล้อฝั่งขวาจะฝืด เหมือนขาแกไม่ค่อยมีแรง เสียงครกกระแทกก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงตำธรรมดาอีกต่อไป มันฟังคล้ายกับกระดูกเสียดกันโลหะ เสียงช้อนขูดถาดน้ำแข็ง ฟังดูแห้ง เย็น และแปลกเกินบรรยาย แต่เอ็มยังคงมากิน คืนแล้วคืนเล่า ในช่วงเวลา3 อาทิตย์หลังจากนั้น เขายังมากินคนเดียว บางคืนก็เห็นคนอื่นมาซื้อด้วย ไม่มีใครพูดถึงอะไรผิดปกติ ไม่มีใครเอะใจ ว่าป้านิดอาจจะไม่ใช่คนเดิม จนคืนหนึ่ง เอ็มเรียกแท็กซี่กลับบ้าน เป็นลุงแท็กซี่คนคุ้นเคย ที่เคยกินข้างๆกันเมื่อเดือนก่อน เอ้า น้องเอ็ม ยังอยู่แถวนี้อีกเหรอ ครับลุง ผมกินร้านยายส้มตำอยู่เลย อร่อยอยู่นะ ลุงเงียบไปสักพักแล้วพูดช้าๆ น้อง ร้านนั้นปิดไปตั้งนานแล้ว นี่ป้านิดแกตายไปเมื่อ3 อาทิตย์ก่อน โดนรถชนตอนเข็นกลับบ้าน ตรงหัวมุมนั่นแหละ ไม่มีใครเห็นทะเบียนด้วยซ้ำ เอ็มหน้าเสีย แต่ผมกินที่ร้านนั้นทุกคืนเลยนะ หลังจากวันนั้น ลุงแท็กซี่มองเอ็มผ่านกระจกหลัง สายตาจริงจัง เต็มไปด้วยความสงสัย น้อง ลุงไม่ได้ล้อเล่นนะ หลังงานศพแกก็ไม่มีใครกล้าไปนั่งตรงนั้นอีกเลย ตอนกลางคืนมีคนเห็นรถเข็นมาตั้ง แต่พอเข้าไปใกล้เหมือนจะเย็นลงเรื่อยๆ เสียงตำยังมีนะ แต่ไม่มีเงาคนในร้านเลย เอ็มนิ่ง เขาหยิบมือถือขึ้นมา เปิดภาพที่เคยถ่ายเล่นไว้กับป้านิด ทั้งมุมกว้าง มุมซูม แต่ไม่มีภาพไหนที่เห็นหน้าแกชัดเลย ใบหน้าเบลอ เหมือนละลาย บางภาพเห็นแต่รถเข็นโดยไม่มีเจ้าของ หลังจากคืนนั้น เอ็มไม่เคยกลับไปกินที่นั่นอีก แต่เขาเล่าให้ฟังว่า บางคืน ตอนขับผ่านมุมนั้น เขาได้กลิ่นส้มตำไม่ไหม้ลอยมากับลม และเสียงที่เขาจำได้ดี เสียงตำส้มตำเบาๆ ครืด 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 ยายแกยังมาขายของอยู่ เพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว หรืออาจจะรู้แล้ว แต่ไม่ยอมไปไหน